คุณผู้ชมครับเมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาลุกขึ้นมาทวงคืนปราสาทหลุ่งตะเคียน ปราสาทนี้อายุนับพันปีนะครับหลังจากมีการเข้าไปสร้างที่พักสงฆ์แล้วก็สิ่งปลูกสร้างอื่นๆจำนวนมากครับทับปราสาทในเขตโบราณสถาน เรื่องนี้ทำให้ความศรัทธาตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นความขัดแย้งเกิดขึ้นคุณออนซินี
ถ้าไปดูหัวใจหลักสำคัญในการทวงคืนครั้งนี้ก็คือตัวปราสาทนะคะ แต่ว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา
ครับ
ปัญหานั้นเกิดจากอะไร ทำไมถึงมีการเข้าไปสร้างอาคารทับกับตัวปราสาทเก่าแก่ได้ คุณจิราพรคำพาพันธ์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
บ้านหลุงตะเคียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาคือที่ตั้งปราสาทหลุงตะเคียนหรือโคกปราสาทอายุ 1,450 ปี กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นเขตโบราณสถานตั้งแต่ปี 2537 แต่สภาพปัจจุบันกลับมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ในเขตโบราณสถานจำนวนมากโดยไม่ได้ขออนุญาต เราจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อค้นหาความจริงว่ามีการบุกรุกปราสาทอายุนับพันปีจริงหรือไม่
สาธารณประโยชน์ที่ชาวบ้านใช้ร่วมกันนะครับเป็นสาธารณสมบัติ ก็ตัดสินใจไม่เซ็น เพราะถ้าเซ็น ผมก็คงจะ โดน157แต่ถ้าผมเซ็นโดน157ถ้าไม่เซ็นถ้าหากว่าเขาจะร้องผมว่าโดน157ผมก็ยินดีเพราะว่าผมเชื่อในหลักฐานของทางราชการว่าได้ขึ้นทะเบียนไปแล้ว
มาเป็นเรื่องเป็นราวกันจริงๆสื่อก็มาฉายออกไป นะครับขอบคุณ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาวบ้านหลุงตะเคียนรวมตัวกันแสดงออก แต่การออกมาเคลื่อนไหวทำให้ชาวบ้านถูกแจ้งความดำเนินคดี 13 คนข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรจากการทวงคืนปราสาทหลุงตะเคียนสมบัติชาติ
โบราณสถานโดนบุกรุก เราต้องพยายามช่วยกันผลักดันให้กรมศิลปากรแจ้งความให้ได้ เพราะเขาไม่เคยแจ้งความดำเนินคดี ออกคำสั่งทางปกครองมานานเขาไม่เคยดำเนินการอะไรเลย ก็ยังมีการลุกจากปี 60 เนี่ย 44 จุดกลายเป็น 107 จุดในปี 2565 นะคะ ก็เลยคิดว่าทางเดียวที่จะหยุดเขาได้คือต้องแจ้งความดำเนินคดีแก่ผู้ร่วมกระทำผิด
ความขัดแย้งเริ่มรุนแรงมากขึ้นเมื่อปราสาทพันปีถูกสร้างทับด้วยศาลาปฏิบัติธรรมสมัยใหม่ เราจำลองสภาพปราสาทหลุงตะเคียนขึ้นมามีทั้งหมด3หลังก่อด้วยหินทรายล้อมรอบด้วยคูน้ำในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ดินสาธารณสมบัติแผ่นดินผู้นำชุมชนกั้นแนวเขตไว้เพื่อให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกัน แต่ปี 2562 เริ่มมีการก่อสร้างอาคารถาวรทับปราสาท ศิษยานุศิษย์สร้างบ้านพักรอบๆเพื่อใช้ปฏิบัติธรรมเกิดสิ่งปลูกสร้างมากถึง100แห่ง ชาวบ้านจึงฟ้องร้องและกดดันไปที่กรมศิลปากรให้เข้ามาตรวจสอบ
คือทุกคน อยากมีส่วนร่วมอยากได้กลับมาเป็นของ ชาวบ้าน แต่เนื่องจากไม่ค่อยรู้ในเรื่องของกฎหมาย ก็เลยพากัน กล้ำกลืนฝืนทนกันอยู่ แต่พอตอนหลังมาทราบ เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆเข้าก็ทำให้ทุกคนเนี่ย เหมือนกับตาบอดมีคนจูงอ่ะ ตอนนี้
ปีหนึ่งที่เลขคณะกรรมการแตกกัน
ผู้ใหญ่เอี้ยวผลพิมายอดีตผู้ใหญ่บ้านในวัย 77 ปีพาเราสำรวจรอบๆเขตโบราณสถานเพราะปราสาทเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจเป็นหัวใจของชาวบ้านที่จะมาทำบุญประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อเป็นประจำทุกปี แต่ปัจจุบันนี้พิธีกรรมเหล่านั้นหายไปเพราะชาวบ้านอ้างว่าไม่กล้าเข้าไปในพื้นที่
หมายถึงอีกชาวบ้านหมู่หนึ่งเข้ากลุ่มหนึ่งเข้ามา
ครับ
ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ไป
เขาใช้ประโยชน์เขาได้ประโยชน์ไป
ทำไม หลุงตะเคียนไม่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์อะคะ
ก็เพราะว่าที่เขาไม่ใช่ว่าที่ของเขานี่แหละเขาไม่ใช่ว่าที่ของเขาเขาถือว่าเป็นที่สาธารณะของสมบัติของชาติ
นี่เป็นสภาพเดิมของปราสาทเมื่อ 30 ปีที่ผ่านมาค่ะกรมศิลปากรเคยเข้ามาสำรวจก่อนจะขึ้นเป็นเขตโบราณสถานเดิมบริเวณนี้จะมีชาวบ้าน 5 คนได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินหนึ่งในนั้นที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินคือนางสมดอนสว่างเข้ามาตั้งรกรากตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะเพราะแรงศรัทธาในศาสนาทำให้นางสมบริจาคที่ดินของตนเองมาสร้างสำนักสงฆ์และนิมนต์พระฉลวยมาเป็นเจ้าวาดวัด แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาความขัดแย้งถึงขั้นฟ้องร้องในบั้นปลายชีวิต
แม่นี่ยอมอยู่ดอกทางด้านในนี่ข้อโซนนี่บ่เคยว่าจะได้จักเที่ย บ่ว่าในด้านตาราในข้อโซนของ ยกให้รัฐไปโลด แต่ว่ารอบนอกเด้แม่อยู่มาทางชีวิตพ่อแม่บ่แม่นอยู่แต่เจ้าของพ่อแม่บรรพบุรุษ เฮาก็ขอสร้างเฮ็ดเป็นที่ปฏิบัติธรรมไป นี่ล่ะแค่นี้ล่ะ ขอตรงทางนอกล่ะทางในข้อโซนนี่เอาไปเถอะ นี่บ่ว่าดอกแล้วตั้งแต่เพิ่น ทางกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นสิตัดสินมาแบบใดนะ แต่ทางนอกเขาก็ขอล่ะ
แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในเขตโบราณสถานอย่างรวดเร็วและไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างทุกครั้งทำให้กรมศิลปากรฟ้องร้องดำเนินคดีเอาผิดสำนักสงฆ์ทำผิดพรบโบราณสถานและให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่สร้างทับปราสาทออกทันที สำนักสงฆ์โคกปราสาทมีมากถึง 12 สาขาทั่วประเทศค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมาคือสาขาแรกมีศรัทธาธรรมหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากเพราะศรัทธาในหลักธรรมคำสอนของพระฉลวย ท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นพระฉลวยถูกตั้งคำถามทรัพย์สินและเส้นทางการเงินภายในวัดมีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังหรือไม่ทำไมถึงสามารถสร้างสำนักสงฆ์ในเขตโบราณสถานได้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดและทางออกของปัญหานี้ได้ในวันพรุ่งนี้จากปากพระฉลวยค่ะ